อ้าวโค้ชวัด โค้ชวัดทำอะไรอยู่คะ
หืม อ๋อกำลังดูว่า โฉนดแปลงนี้มีภาระจำยอมไหม
ดูยังไงเอ่ย
อ๋อนี่ไงตัวภาระจำยอมเนี่ย ดูได้เลยนะครับตัวหลังโฉนดเนี่ยนะฮะจะถูก บันทึกไว้ เนี่ยแบบนี้เลยนะถ้าใครบอกเราว่าโฉนดแปลงนี้มีภาระจำยอมหรือเปล่าเราต้องมาเช็คดูในตัวของตัวหลังโฉนดแปลงนั้นนะฮะอย่างเช่นอันนี้นะฮะกำหนดว่าที่ดินแปลงนี้บางส่วนนะฮะตกอยู่ใน บังคับภาระจำยอมเรื่องทางเดิน รถยนต์ไฟฟ้าประปานะฮะแค่บางส่วนแค่นั้นนะในนี้ต้องกำหนดไว้ด้วยนะครับว่าโฉนดแปลงไหนที่สามารถใช้ที่ดินแปลงนี้ได้นะครับแล้วก็รวมถึงว่ามีค่าตอบแทนหรือไม่มีค่าตอบแทนเนาะดังนั้น เราเช็คดีๆนะฮะถ้าใครบอกว่าที่ดินแปลงนี้จดภาระจำยอมแล้วเราต้องมาเช็คหลังโฉนดเขาด้วยเนาะว่ามันมีหรือเปล่า นะครับ
ขอบคุณค่ะ